เดี๋ยวผมถ่ายรวมให้แล้วอาจารย์ไปลุ้นเอาหน้างานเลย สักหกหมื่นครับ
มันจบกันไม่ลงแน่นอน น่าถือว่าเอาเหรียญมาให้พี่แล้วกัน
เอาละครับ อี พี นี้ก็มากันที่เดิมพระที่เราไปเหมาบ้านเนี้ยบ้านของพี่ตั้มนั่นเองก็หน้าพระที่เขาส่งมาให้ดูเนี่ยมันไม่ครบทีนี้เราก็เลยกลับไปกลับไปปุ๊บเขาทักไลน์กลับมาอีกทีนึงว่าพี่ครับพระมันยังค้างอยู่อีกหนึ่งตลับนะครับพี่พี่กลับมาเอาไว้ด้วยนะทีนี้ผมก็เลยตีรถกลับมาอีกรอบหนึ่งนี้ก็อยู่ตรงหน้าบ้านเขาทีนี้ก็ step เดิมเลยครับ เอาอีกแล้วครับก็คือว่าโทรไปแล้วก็
โทรไม่ติด
ไม่รับสายอีกแล้ว
ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนงง
ผมจะพยายามโทรหาพี่เขาอีกหนึ่งรอบเพราะว่าวันนี้ผมผมได้เอาเหรียญผู้ศรีสุโธคำชะโนดจะเอามาฝากพี่เขา
อืม นี่ไง ใช่เขาเป็นคนดีอะนะ
อ่ามาฝาก ใช่พี่ตั้มก็ดีนะ
ของง่ายได้ไวแต่ว่าขอให้เจอก่อนแล้วกันนะหลวงหลวงปู่นะตอนนี้นะ
เออเอา อ่า แต่ตอนนี้ไม่ว่าจะขอเหรียญหรือขออะไรตอนนี้ผมขอเจอพี่ตั้มก่อน
หลับหรือเปล่า
แต่รองเท้าว่าเขาอยู่นะหรือจะเราจะบุกเข้าไปอะดึมดำขึ้นมานี่งานเข้าเลยนะ
สวัสดีครับพี่
ครับผม พี่ตั้มอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างในพี่เพิ่งมาเหมือนกันพี่
อ๋อเจอแล้วโอเคครับพี่
แล้วทำไมเขาไม่รับสายผมอ่ะพี่น็อตโทรไปรับทำไมผมโทรไปไม่รับอ่ะไปเดี๋ยวลงไปดูดีกว่าไป
ระวังตรงนี้นิดนึงนะ คลิปที่แล้วมีเหลือง
ตัวเขาแล้ว ไม่ได้กินแล้วหรอก
นั้นเลยเหรอ
รอบนี้รู้แล้วไงรู้เชิง
สมเด็จหลังแบบแบบนี้มันที่ไหนอะพี่เดี๋ยวผมดูแล้วกันนะโอ้โหเยอะมากเลยนะเนี่ย
นี่พี่เอาลูกศิษย์มาด้วยเหรอ
ฮะ
เนี่ย
ยี่ห้าจะรอดไหมล่ะพี่เนี่ยซื้อทุกอย่างจริงๆนะ
พี่เลี้ยงแมวไว้กี่ตัวครับเนี่ย
น่าจะสิบกว่าตัวแล้ว
โอ้โหเป็นบ้านส่งเคราะห์แมวเลยวะเนี่ย
ฮะ
อาหารแมวเดือนหมื่นๆอะไรเงี้ย
ก็ประมาณนี้
อันนี้มันมีเก๊มีแท้ปนมากเยอะมากเลยนะพี่ พี่ไปซื้อจากไหนมา
อาจารย์ มันอยู่ในถุงแต่ไม่ได้หยิบออกมาตอนนั้น
ยี่ห้าแท้ซิวลียี่ห้า ไอตัวนี้เอาไปเลี้ยมใช้เลี้ยมแขวนแล้วมันเนี่ย โอ้โหมีทั้งศึกมีแท้นะมีแท้มีเก๊ พี่ซื้อจากไหนมา
ผมเห็นอย่างนี้ตั้งแต่ในถุงนั้นแล้วอาจารย์แต่ว่ามันหยุดกองไม่ได้หยิบออกมา
ตั้งแต่ ขายยังไงพี่นี่
ก็ให้อาจารย์เอาไป
ได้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 
ทำประโยชน์
มันมีเก๊มีแท้อะไรพี่มีเก๊พ่วงแท้จะทำไงเนี่ยเพราะกลวยเพราะเตะเพราะประสาทเพราะกลวยเนี่ยนะจะไม่รอดสักองค์หนึ่งพี่ไอ้ย่ามเงี้ยได้อยู่องค์หนึ่งถ้าซื้อใครมาเรายังเรายังได้รู้ไงพี่ว่าจะมีโอกาสแท้หรือจะมีโอกาสเก๊ใช่ไหมพี่
อันนี้เห็นเขาบอกตำรวจที่ไปอยู่ในในงานบุญครับ เนี่ยอันนี้ตำตำรวจ
สมเด็จเนี่ยนะ
ใช่ครับที่ว่า ที่เขาเยอะๆเนื้อดินเนื้ออะไรใช่
สมเด็จลังแบบ
เป็นของตำรวจ แล้วเข้ามาเลี่ยมทีหลังแต่ผมก็ไม่ไม่เคยเห็นนะแต่ว่าเห็นเขาบอกเป็นเป็นเป็นตำรวจแล้วเราเคยเจอแต่เนื้อดินนะอาจารย์นะ
อืม เจอแต่ เนื้อผงพี่ไม่เคยเจอเนื้อโลหะ เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
ฮะ
แล้วที่บางกะปิเหลืออีกหลายชุดไหมพี่
อันนั้นอยู่ในหิ้งเลยเป็นกองกองนะฝุ่นื
อ มเข้ามีโอกาสให้เข้าให้เข้าไปดูไหม
ต้องต้องไปนู่นเลย มีครับก็ต้องเราก็ต้องไปนู่นเลยไม่
อืมก็อ๋อที่บ้านบางกะปิคือว่าอันนั้นเป็นชุดพระของพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอกลวยมีย่าม ไม่มีย่ามนี่น่าจะเซ็ต เรียบหมดเลยอ่ะก็จะหลักๆก็จะมีแค่เนี้ย ไม่หลักด้วยนะเนี่ยย่อย ส่วนที่เหลือจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่ไม่รู้
Yeah. Damn, I'm cold, I'm so clean. Look at me go, yeah, get on my team. Been on a roll, I got what.
คิดอยู่ใช่ไหมว่าผมจะพูดอะไร เปล่าครับไม่ได้พูดอะไรเลย
เนี่ยศึกๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีประโยชน์ อย่างเงี้ยพี่ตีเท่าไหร่แล้วกันพี่อะลองดูแล้วกัน
อาจารย์เห็นตรงคนเลยครับผม
พี่ตีเลยพี่ตีเลยพี่ตีกี่บาทพี่พี่ว่ามาเลย
ทั้งหมดเลยแล้ว
ใช่เดี๋ยวจะเลือกเอาก็ได้นะถ้าเลือกเอาผมเอาแค่หน่อยเดียวละผมซื้อได้ผมจะซื้อ
แต่อย่างนี้นี่แท้ครับแต่อย่างนี้ต้องดูอีกทีครับ
ไอ้ลื่นเนี่ยไอ้ลื่นเนี่ยแท้แน่เนี่ยไอ้เนี่ยอย่างเงี้ยแต่มันไม่มีราคาพี่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ยตัวเก่าที่เอาไปอะพี่มันมีที่มันขายได้หลักไม่กี่สิบก็มีนะไอ้พวกลมดำมันเสริมหมดเลยนะเสริมหมดเลยนะถามว่าเก๊ไม่ไม่เก๊แต่มันอยู่ในยุคพ่อแย้ม
ต้องต้องต้องดูอีกที อืม
อืม
แล้วเขาไม่เล่นกันอ้าวพี่ตีราคามาเลยดีกว่ามาพี่มาผมซื้อได้ผมซื้อนี่ผมวัดเลย ยี่สิบห้าศตวรรษก็แท้หมดนะแต่มันมีศึกกับมีสวยพี่อันนี้ศึกศึกเงี้ย ขายได้ไม่กี่ตังค์พี่อย่างเงี้ยพี่เอาเท่าไหร่พี่บอกราคามาดีกว่า
ครับให้ จะใช้เงินไปปิดรถสักหกหมื่นครับ ช่วยหน่อย ใช้เงินไปปิดรถปิดรถสักหกหมื่น
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
แล้วเดี๋ยวผมพาอาจารย์ไปเอาที่บางกะปิ
ของพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เยอะไหม
เยอะไม่เคยได้ได้ถ่ายเลยอาจารย์คือเดี๋ยวผมถ่ายรวมให้แล้วอาจารย์ไปเป็นลุ้นเอาหน้างานเลย
ก็ไม่รู้จะซื้อยังไงเนี่ย หกหมื่นเหรียญมันหลายกี่บาทละพี่ เหรียญมันตกกี่บาทอะพี่อ่ะเดี๋ยวผมเอาเหรียญให้พี่ก่อนดีกว่า
สาธุนะอาจารย์ เดี๋ยวผมจะขอพรเลย สงสัยจะได้ไปกราบท่านที่นู่นแล้วดูแล
อ่ะพี่นี่อ่ะนี่ครับ
ครับโอ้สาธุ
เลขสวยด้วยสองร้อยพี่
โอ้ไปเลี่ยมบูชาเดี๋ยวขึ้นคอเลยครับ
ปู่ศรีสุโธ คำชะโนดขอแล้วได้ไปกราบได้ไปกราบแน่นอนพี่
สงสัยได้ไปกราบที่คำชะโนดได้เลยด้วย
ใช่ใช่
เร็วๆเนี่ย เดี๋ยวไปเลี่ยมขึ้นคอได้ถ่ายให้ดูครับอาจารย์อาจารย์สร้างเองเลยครับเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้สาธุครับอาจารย์
ไอ้ศึกศึกเนี่ยแท้หมดอะพวกเนี้ยแท้หมดเลยเนี่ย
ครับ
เนี่ยเนี่ยแอนแอนเนี่ยเนี่ยตัวแอนเนี่ยแท้ เนี่ยแท้เนี่ยแท้
เลย ว่าจะปิดรถสักหกหมื่นว่าจะปิดเลยอาจารย์
ไม่น่าจะไหวอ่ะพี่
ใจ แล้วอาจารย์ได้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวพาไปเหมาที่บางกะปิที่บ้าน
ไม่รู้อ่ะพี่ มันน่าไปช็อตอย่างนั้นมากกว่าพี่
อืม
ไอ้เงี้ยหกหมื่นอ่ะไม่น่ารอดอ่ะ เพราะว่าไอ้สวยๆเก๊พี่ ไอ้ศึกศึกนาแท้เนี่ยไอ้เงี้ยแท้เนี่ยแท้ดูง่ายเลยไม่ต้องให้ใครดูด้วย เนี่ยเงี้ยแท้ เนี่ยแท้หูใหญ่ๆเงี้ย เก๊แน่นอนเนี่ยเนี่ยนางกวักเนี่ยแท้พี่ พี่ดูดิ เนี่ยศึกขนาดนี้ยังมีเก๊อีกเลยนะเนี่ยหูยืดยืดเงี้ย เนี่ยแท้แท้ต่อว่าไง
<laughs> ยอม
มาเที่ยวก็ได้พี่เออมาเที่ยวก็ได้พี่
เอออาจจะมาเที่ยวมาคุยกันก็ได้พี่
อืมอย่างเงี้ยนะผมซื้อนะไม่กี่พันหรอกพี่มาเที่ยวก็ได้พี่ถือว่าเอาเหรียญมาให้ที่เปิดมาหกหมื่นเนี่ยผมผมว่าผม
ถ้าถ้าอาจารย์ตีอาจารย์ตีเท่าไหร่ครับ วันนี้เลย
ผมซื้อซื้อได้ไม่กี่ชิ้นหรอกพี่
อย่างนี้ถ้าให้อาจารย์ทั้งหมดเลยแล้วแต่อาจารย์เลย แบบถือว่าสวัสดีปีใหม่ให้อาจารย์ว่าเลยครับเห็นสมควรเท่าไหร่
หมดเนี่ยพี่ หลักพันได้ไหม
คือคือคือหมดเนี่ยครับ
อันเนี้ยพี่ถ้าจะเอาถ้าฝั่งเนี้ยจะเอาจริงๆอ่ะมันก็ต้องคัดเอาแต่แท้ๆอย่างเดียวพี่
อันนี้เดี๋ยว ฝั่งนี้ได้เท่าไหร่ คือให้อาจารย์เลยทำประโยชน์หมดนี่อาจารย์ตีเลย
อืม อย่างนี้เท่าไหร่ต่อ
ให้อาจารย์เห็นสมควรเลย
แต่ใจมีเท่าไหร่
ถือว่าสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าให้อาจารย์เลย
อืมลองดูดิ
ครับ
ผมก็นึกว่ารุ่นชุดเนี้ยมันแท้ทั้งหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะได้จะได้ซื้อแต่ว่ามาแล้วแค่นี้ก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่
อันนี้ไป
น่ะถือว่าเอาเหรียญมาให้พี่แล้วกัน
ถ้าอาจารย์ประเมินเลยอาจารย์ประเมินเท่าไหร่ถ้าอาจารย์ประเมินเลย
ไม่รู้จะประเมินยังไงอะพี่มาแล้วซื้อได้ซื้อได้ตามที่ซื้อได้อะซื้อไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ผมว่าอาจารย์ประเมินจบได้อยู่แล้วระดับอาจารย์อยู่แล้ว
ได้ไอเหรียญเนี้ยถ้าสวยเมื่อก่อนมันเคยขายได้จะเป็นพันเอานะถ้าสวยนะแต่ถ้ามันสึกสภาพนะก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ
อันนี้ให้อาจารย์ประเมินครับผม เชื่อมืออาจารย์อยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าไอชุดเนี้ย ถ้าจะได้จริงๆนะ ได้อยู่ยี่สิบห้าองค์หนึ่งพ่อกวยองค์หนึ่ง
ส่วนส่วนอันนี้ได้ไหมครับ
อันเนี้ยนะ ไม่ได้ค่อยอยากได้เท่าไหร่หรอกพี่อันเนี้ยคือผมคือผมตีรวมกันแล้วว่าพี่
ใส่ถุงไปเลยให้อาจารย์เก็บเลย
อันอันเนี้ยอันเนี้ยไม่เอาดีกว่าพี่อันเนี้ยมันไม่ไหวหรอกพี่มันอันเนี้ยเก๊พี่มีแท้อยู่องค์หนึ่งอย่างนี้ใช่ป่ะส่วนใหญ่มันไม่แท้ไงพี่เนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหม พี่ดูในไลฟ์ดิเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยถ้ามันแท้มันก็ไม่เป็นไรหรอกพี่มันเปลืองค่าเลี่ยมมากเลย เนี่ยพวกเนี้ยซื้อไปนะที่ขายได้จริงๆนะพี่มีสิวลีนี่นะก็ยังมีเก๊แท้ปนกันอีกนะอืมอันนี้ไม่สวย ไอหางลากข้างล่างเนี่ยแทบจะไม่แท้เลย ไม่มีย่ามในองค์ละแสนนะพี่ เนี่ยสี่ห้าหมื่นต้องได้ ส่วนที่เหลือมันเก๊พี่ ผมก็ไม่รู้ทำไงจะหลุดไม่หลุดผมไม่รู้แต่เนี่ยมีเก๊มีแท้ครึ่งเก๊แท้ครึ่งหนึ่งมันดันสึกยังไงพี่นั่นแหละเรื่องของเรื่องประมาณนั้น
เก๊ครึ่งนะครับอาจารย์อาจารย์คัด
นี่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 
คัดแต่แท้ไปได้ไหมผมเอาตัวเก๊ไปคืนเขาได้ไหม
นี่ นี่นี่นี่
ให้อาจารย์คัดแต่ตัวแท้ไปได้ไหมครับ
ตัวเนี้ย ตัวแท้มันสึกกันดิพี่ตัวแท้มันสึกกับพี่มันจะขายได้กี่ตังค์
เพราะว่า นัดหยิบของเขามาเยอะเลยกรอบมาเลย
อืม
อันนี้ของพ่อตาพี่อะ
ใช่ครับผมก็เลยบอกอ่ามันเกือบขายได้ไม่แพง
พี่เอาให้เขาดูก่อนดีกว่าพี่ไม่เป็นไรแต่ผมยอมเสียเวลาพี่เอาให้เขาดูหมดเลยก็ได้พี่ถ้าผมซื้อเนี่ยผมซื้อเวลาราคาไปเทผมเนี่ยราคาเนี่ยนะ
ครับ
เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเข้าเนื้อกันหรือเปล่าแต่ก็จะพยายามสู้นะไว้ก่อนก็ได้พี่วันนี้เอาเหรียญมาให้ ถ้าหกหมื่นเนี่ยไม่น่าไหวพี่มันจบกันไม่ลงแน่นอน แล้วราคาเนี้ยผมยังไม่ได้คัดเก๊แท้ออกจากกันนะเนี่ยผมสู้เต็มที่นะสองกองเนี้ยเก๊แท้ผมรับผิดชอบเองแต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรพี่แบกไม่ไหวถือว่าเอาพระมาให้พี่แล้วได้รู้จักกันพวกกันไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวนี้อาจารย์เราอันนี้ให้อาจารย์ทั้งทั้งทั้งหมดแล้วก็ทีนี้เราไปคืนเขาดีไหม อันนี้ให้อาจารย์ทั้งหมดเลย
อันเนี้ยผมไม่รู้จะไปมันมีแค่
เผื่ออาจารย์ทำประโยชน์ได้
มันมีที่มันขายได้มีแค่นี้เองพี่
ก็ให้อาจารย์ตีไปเลยครับ แล้วเราก็
ต่ออยากซื้ออะไรบอกเขาไปเลย
ใช่
แต่กูบอกไปแล้วว่าเนี่ยมีมีแท้แค่เนี้ยมึงจะรอดไม่รอดแล้วแต่ละกัน
อาจารย์ใส่ถุงเลย
ถ้าไม่ไหวก็
ไม่ไหวกลับก่อนแล้วกันพี่ผมเอาพระมาให้พี่แล้วกันไม่เป็นไรหรอกค่อยว่ากันใหม่พี่แล้วแต่พี่เลย
ถือว่าผมเอาพระมาให้พี่พี่แล้วกัน
เอางี้อาจารย์สองเซตนี้เอาเท่าเดิมไม่ได้เท่าครั้งที่แล้ว
ไว้ก่อนแล้วกันพี่นะไว้
อาจารย์ประเมินได้เท่าไหร่
มันห่างเยอะพี่มันไปมันก็ยังห่างเยอะพี่
เท่าไหร่ครับ
อืมอีกอย่างหนึ่งพระไม่สวยพี่พระไม่สวยเนี่ยมันขายยากครับพี่
ถ้าอาจารย์ประเมินได้เท่าไหร่ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกพี่อะจะให้ผมคัดก็ได้ครับพี่ คัดแล้วพี่ขายเป็นองค์ก็ได้แต่ถ้าพี่เปิดราคามาผมมัน ถ้ามันต่อลึกเกินพี่มันจะน่าเกลียดกับพี่ด้วย
ครับอันนี้ให้อาจารย์
ครับเท่าไหร่พี่ว่ามา
โอ้อันนี้ต้องให้อาจารย์เลย
ต่อซื้อเลยเท่าไหร่
พี่ขายเท่าไหร่ครับ
อันนี้ให้อาจารย์ประเมินเนี่ยเพราะว่าถ้าอันนี้อาจารย์ประเมินได้สุดแล้วครับอาจารย์ประเมินได้ดีแล้ว
ถ้าผมถ้าผมซื้อห้า ครับผม ไม่กล้าต่อพี่เปิดมาพี่เปิดมาสูงแบบมันมันสูงเกินพี่
ไม่ไม่ อันนี้ให้อาจารย์ดีกว่าเพราะอาจารย์เขาเคยทำงานนะผมไม่
พันแล้วกันพี่
พันหกแล้วกันอาจารย์
พี่ผมเดินซื้อในสนามได้ถูกกว่านี้นะพิมพ์นี้บวยถูกที่สุดแล้วพี่
พิมพ์ ถ้าเป็นพิมพ์พ่อจงพิมพ์ปู่ทวดอะไรเงี้ยยังพอ
เจ็ดร้อย
พันสองอาจารย์นะพันสอง
ได้พี่
อาจารย์แล้วอันนี้เท่าไหร่อาจารย์อ่ะนี่เลยเผื่ออาจารย์
ไม่เอาดีกว่าพี่
นี่
ยอม ยอมวันนี้ยอมวันหนึ่งพี่
ครับ
ถือว่ามา
ครับ
ทำความรู้จักกันด้วย
ได้ได้ได้ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ ตัดเลย
หลอกเป็นคลิปไง
นะครับสำหรับพี่ๆทางบ้านวันนี้ก็มาก็จะมีเก๋มีแท้นะก็คัดออกพอทีแท้ก็ดันไม่สวย
มันไม่สวย
ส่วนอย่างอื่นก็เก๋แท้ปนกันเนี่ยหกหมื่นกว่ามันซื้อไม่ได้ นะครับก็ซื้อไปแค่นั้นแล้วกันนะตามบินที่เห็นพิมพ์บวยสุดซื้อไปห้าองค์
อยู่แค่นี้
มาไกลมากถือว่าเอาพระมาให้พี่เขาครับอ่านะครับสำหรับพี่ๆทางบ้านนะครับที่มีพระแท้นะครับเก่าไม่รู้ที่พร้อมประเมินมาแล้วมาซื้อแค่นี้ดูดิมาอย่างไกลเลยเนี่ยผมเดิน
สาธุอาจารย์ครับ
นี่
ผมเดินผมเดินแถวไล่ขิงผมเดินแถว เอส ซี ผมก็ได้แล้วนั่นเนี่ย
พี่เชื่อไหมว่าผมรวมซื้อพระพี่ไปแล้วก็ค่าน้ำมันค่าเดินทางอะไร
อาจารย์
ไม่เป็นไรพี่
อะไรต่าง
อาจารย์เซตนี้อาจารย์ยกเลยใส่ถึงแล้วแล้วแต่เลย
ไม่เป็นไร ไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรพี่ไม่เอาไม่เป็นไรพี่ไว้รอบหน้าดีกว่าพี่พี่ใช้ตังค์เยอะไม่น่าไหวก็เดี๋ยวไว้รอบหน้ารวม
ๆ ไม่เป็นไรพี่ อืม
ถ้าถ้าอาจารย์ตี
กันแล้วกันสองถาดเนี้ยน่าจะขายได้อะจะเป็นอันนี้อันเนี้ยเทกองอ่ะพี่ผมไม่มีเวลาไปเทหรอกผมพูดตรงๆพี่
ครับ เท่าไหร่ครับอาจารย์
อืมอีกเท่าไหร่อ่ะพี่อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะลองดูอ่ะพี่อ่ะลองดูเนี่ยขนาดตัดชุดนู้นออกไปแล้วนั่นเนี่ย
ลองลองอาจารย์นี่ทีนี้ตาอาจารย์แล้วแหละผม
จะเหลือเท่าไหร่ สี่สิบได้ไหม
เท่าไหร่นะครับ
สี่พันได้ไหม
เดี๋ยวครั้งหน้าเราไปเหมาที่บ้านกันดีกว่า
ใช่
ใช่ใช่
ผมว่าพี่รวมไว้แล้วพี่ไปเหมาที่บ้านดีกว่าวันนี้นะก็ได้ประมาณนี้ซื้อหน่อยแล้วกันไม่รอดหรอกแต่ว่ามาและถือว่าเอาพระมาให้
ใช่ใช่ใช่
ให้พี่เขาสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่มีพระเครื่องที่บ้านนะครับเยอะๆอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดศูนย์ เก้า สอง แปด สาม เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง แปดหรือว่าแอดไลน์มาส่งหน้าพระกันมาดูจะได้ไม่เสียเวลากันทั้งคู่ถ้าเป็นไม่ได้ประเมินราคาก่อนวันนี้ผมก็ต้องลาพี่ๆไปก่อนฝากนะฮะขอหนึ่งร้อยไลค์นะถ้าไม่ได้หนึ่งร้อยไลค์ในคลิปนี้คลิปหน้าผมไม่ทำให้ดูแล้วนะเที่ยวหน้าผมซื้อเงียบไม่ให้ใครดูเลยนะ นะขอหนึ่งร้อยไลค์ครับคลิปนี้วันนี้ลาพี่ๆไปก่อนพบกันคอนเทนต์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ